สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทเปิดแคมเปญสุดยอดบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นที่ห้องอาหารริเวอร์เมย สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดงานการแข่งขันมหกรรมชิวโชว์สร้างเด็กดีและเด็กเก่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเปิดเส้นทางรถยนต์เข้าสู่น้ำตกทีลอซู หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้หลังปิดมานาน สี่ เดือน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดงานการแข่งขันมหกรรมชิวโชว์สร้างเด็กดีและเด็กเก่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองได้ขอใช้สถานที่โรงเรียนราชวิทยาตีมิงเพื่อจัดงานการแข่งขันมหกรรมชิวโชว์สร้างเด็กดีและเด็กเก่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสถานศึกษาส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน หนึ่งพันสี่ ทีมรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง โรงเรียนสังกัดเอกชน โรงเรียนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่ โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุมหาวัน และโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ได้มีการจัดงานมหกรรมชิวโชว์ สร้างเด็กดีและเด็กเก่ง โดยมีสามกลุ่มสาระการเรียนรู้ประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะด้าน สาระทัศนศิลป์ แข่งขันในเรื่องศิลป์สร้างสรรค์ วาดภาพระบายสี วาดภาพประเพณีไทย สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะด้าน สาระนาฏศิลป์ แข่งขันการรำวงมาตรฐาน ระบำมาตรฐาน การแข่งขันตลก การแข่งขันมายากล สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นักบินน้อยสพท แข่งขันเครื่องร่อนกระดาษพับ ประเภท ร่อนไกล ประเภท ร่อนนาน เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนให้ปรากฏแก่สาธารณชน การจัดงานครั้งนี้จึงนับว่ามีความสำคัญต่อการศึกษาของเด็กไทย และประชาชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่ง หนุ่มแม่ระมาดสุดเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งและรางวัลใกล้เคียง รวยภายในข้ามคืนค่ะ วันที่ สอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดจังหวัดตากรับแจ้งจาก หนุ่มอยู่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากดวงเฮงสุดๆ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมาลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เป็นหลักฐาน ที่สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด โดยชายดังกล่าวทราบชื่อคือ นายสมศักดิ์อายุ สามสิบเก้า ปี อยู่อำเภอแม่ระมาด ถูกรางวัล สาม ฉบับคือ ห้าเก้าสี่แปดสองสี่ ห้าเก้าสี่แปดสองห้า และ ห้าเก้าสี่แปดสองหก โดยถูกทั้งรางวัลที่หนึ่งและรางวัลใกล้เคียง โดยจะนำสลากไปขึ้นรางวัลต่อไป ขอแสดงความยินดีแก่ผู้โชคดีด้วยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันหว่างก๋อค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดดอนมูล หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก วัดสิทธาวาส หมู่ที่ สาม ตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและคณะ เดินทางไปเป็นประธานพิธีมอบถุงยังชีพ ให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันหว่างก๋อ ซึ่งพายุดังกล่าวได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่เกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ และด้านอื่นๆ ได้เกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา เป็นเวลาหลายวัน ซึ่งราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครอบครัว มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน หก ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน ซึ่งในระหว่างเกิดภัย ทุกภาคส่วนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจ ทหารและเอกชนในพื้นที่ ได้ร่วมกันป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ ลดความรุนแรง ในการเกิดภัยตั้งแต่การประกาศแจ้งเตือน การอพยพผู้คนสิ่งของและสัตว์เลี้ยง ไปไว้ยังที่ปลอดภัย การกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำห้วยต่างๆ จนสถานการณ์คลี่คลายได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยการมอบถุงยังชีพในวันนี้ จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัย โดยภาครัฐได้มีความห่วงใยในทุกสุขของราษฎรที่ประสบภัย และมิได้ทอดทิ้ง นำสิ่งของมาช่วยเหลือ ส่งทีมแพทย์เคลื่อนที่และเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย ออกดูแลช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเปิดเส้นทางรถยนต์เข้าสู่น้ำตกทีลอซู ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ หลังปิดมานานนับ สี่ เดือนค่ะ เขตรักษาพันธุ์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เปิดเส้นทางเดินรถยนต์จากหน่วยพิทักษ์ป่าหนองหลวงระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ไปยังน้ำตกทีลอซู หลังจากปิดยาว สี่ เดือน ในวันนี้หลังจากช่วงที่ผ่านมาเป็นฤดูฝน การสัญจรต้องใช้ยานพาหนะขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น และเป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งหากมีการอนุญาตให้ยานพาหนะเข้าออกน้ำตกทีลอซู จะส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่เส้นทาง ในการส่งกำลังบำรุง อีกทั้งยังเป็นการพักฟื้นผืนป่า ให้สัตว์ป่าออกหากินและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติโดยไม่ถูกรบกวน ทั้งนี้น้ำตกทีลอซูตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง เป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตร เกิดจากลำห้วยกล้อทอ ลำน้ำทั้งสาย ตกลงสู่หน้าผาสูงชัน ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ มีน้ำไหลตลอดปี ล้อมรอบด้วยป่าดงดิบที่สมบูรณ์ เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหกของเอเชีย ซึ่งวิธีการเข้าไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู จะใช้การล่องแพยางที่ต้นน้ำแม่กลอง ผ่านน้ำตกทีลอจอ หรือน้ำตกสายรุ้งที่สวยงามตามธรรมชาติ จากนั้นต่อรถยนต์อีกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และเดินเท้าอีกช่วงหนึ่ง โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท เปิดแคมเปญสุดยอดบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่น ที่ห้องอาหารริเวอร์เมยค่ะ
สวัสดีครับ
ที่โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท โดยการนำของนายสมศักดิ์สายสวาทผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท ขอนำเสนอบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นสำหรับคนที่ชื่นชอบความสด สะอาดอร่อยของอาหารญี่ปุ่น ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี จากแหล่งที่มีคุณภาพด้วยทีมงานพ่อครัวมืออาชีพ ในทุกๆเย็น วันศุกร์และวันเสาร์ที่ห้องอาหารริเวอร์เมยนอกจากอาหารญี่ปุ่นแล้วท่านจะได้พบกับความอิ่มอร่อยของอาหารไทยยุโรป ขนมเค้กแสนอร่อย และผลไม้ตามฤดูกาลแบบไม่จำกัดความอร่อย ในราคาเพียงท่านละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับผู้ใหญ่ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับเด็ก และพิเศษสำหรับราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทสำหรับผู้ใหญ่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสำหรับเด็ก ที่จะมาพร้อมกับบริการ ซอฟต์ดริงก์แบบไม่อั้น พร้อมโปรโมชั่นสะสมแต้มใช้บริการ หก ครั้ง รับฟรี บัตรรับประทานอาหาร หนึ่งท่าน และฟรีค่าเปิดขวด ในช่วงเวลาที่มีบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารริเวอร์เมยเท่านั้น สำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ถึง แปด หรืออีเมล ซี เอ็ม เอส แอท ซี เอช อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท
ามกดไลค์ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์สายสวัสดิ์ผู้จัดการโรงแรมเซ็นทาร่าแม่สอดฮิลล์วันนี้ยินดีนะครับ มาแนะนำ รายการอาหารประจำสัปดาห์ รายอาหารบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอาหารที่ เป็นคู่ของพี่น้องชาวอำเภอแม่สอด วันนี้ครับ นอกจากมุมปลาดิบแล้วที่เรารู้จักกัน เรามีข้าวปั้นหน้าปลาไหล ข้าวปั้นหน้าปลาดิบ ข้าวปั้น หน้าปูอัดนะครับ นอกจากนั้นยังมียำสาหร่ายทะเลรสเด็ดนะครับ เมนูแนะนำวันนี้เชฟเราภูมิใจ เสนอเมนูพิเศษคือ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วซึ่งเป็นสูตรเด็ดของเซ็นทาร่าแม่สอดฮิลซึ่งเป็นต้นตำรับนำมาจากห้องอาหารฮากิที่โรงแรมเซ็นทาร่าแกรนด์ลาดพร้าวนะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอ ซึ่ง ราคานั้นราคาเป็นราคาที่แสนสบายๆนะครับ เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ และพิเศษสุดเรามีราคาโปรโมทราคาพิเศษสำหรับรวมเครื่องดื่มประเภท soft drink เพียง สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เชิญนะครับ เชิญพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดมาริมชิมรสอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับของเราได้ที่เซ็นทรัลแม่สอดฮิลทุกเย็นวันศุกร์และก็วันเสาร์ ขอบคุณครับ
ด้วยสาวชาวจีนกลัวบอกจีนของชายรูปหล่อ กลัวเสียน้ำเพราะคำโอย กลัวน้ำตาร่วงริน หมู่เฮาชาว อย่าไปเชื่อเชื่อหมอคำชา เองจะต้องเจ็บช้ำใจกา กันเมื่อตายผู้จะหลอกลวง หากฝันได้เข้ากันคงกินข้าวน้ำตายร่วง หากหลอกลวงคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงมันดังบัวบาน
มาร่วมกันรณรงค์ติดริบบิ้นสีขาว รณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย ไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรี หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ